เอ๊ะนุกกี้ไปไหนเนี่ย นุกกี้ยังเป็นนิสัยเป็นยังไงชอบอย่างเงี้ยชอบแบบเวลาอิ่มแล้วก็แบบชอบหายตัว ขนาดที่ไม่ได้เช็คบิลนะเนี่ยยังหายตัวไปอะไรก็ไม่รู้
อะไร อะไร
โอ้ย ใบนา
น่ารักใช่ปะ
ใบนาด
อะไร
ใบนาดไปไหนมาล่ะ
ไปหนาดบ้าบ้าเลยเอาลองทำสิน่ารักจะตาย
แล้ว ถือไฟฉายมาทำไม
ไม่ก็นุกกี้ไปข้างล่างมา
ฮะ ถือไฟฉายมาทำไม
นุกกี้ไปข้างล่างมานุกกี้ไปข้างล่างมามันมืดไง
อ๋อ
นุกกี้ไปส่องทางนั่นนี่นี่โน่น
เราต้องฉายไฟทำไมล่ะ การฉายไฟเขาฉายไฟเวลาส่องฉายไฟดูทางฉายไฟอย่างนี้
ก็ใช่ก็ฉายไฟอย่างนี้แต่พอเดินขึ้นมามันมืดไง มันมืดไงตรงเนี้ยณบริเวณณพอยเนี้ยมันมืดไง
แล้วไปไหนมา
ไปข้างล่างไม่ได้ฟังใช่ไหม
โอเค ช่วงนี้ช่วง English for Fun นะครับช่วง English for Fun นะครับขออนุญาตในการที่จะถามว่า
ใช่ค่ะ
Where have you been?
อ๋อ I been to the cancer. I been cancer. เป็นไร เป็นไร พ่อตาย ไม่ยายโง่
นุกกี้นะ บุหรี่ก็ไม่ดูด เหล้าก็ไม่ดื่ม
ก็ยังอยู่
เป็นมะเร็งซะละ
มันที่ไหน ฉันไปปราสาทมา
ก็ you just told me you've been you อะไรนะ you been cancer
เออ yeah
cancer
yeah
cancer แปลว่ามะเร็งนะครับมะเร็งซึ่งมะเร็งในที่นี้ไม่ได้เป็นอะไรกับมะเสงนะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรกับมะโรงด้วยใช่ปะ
ใช่เฮ้ยจะร้องไห้จริงๆอ่ะ
หูน้ำตาจะไหลอะ
ไม่เป็นคนแสดงเก่งไง
ตลอด acting ตลอดบ้าเหรอฉันก็ยังอยู่สุขภาพฉันก็ healthy ดีทำไมคิดไม่ได้ทำไมไม่ใช้สมองคิดบ้างอะไรบ้าง
ก็ทุบด้วยไฟฉาย
แรงเขาบอกว่าห้ามออกอากาศแบบนี้นะ มัน
นะ
เยาวชนดูอยู่เยอะ
ไม่ออกกันเอาเลยใช่ไหม
เยาวชนดูอยู่เยอะ
ก็บอกว่าเป็นก็นุกกี้บอกเพิ่งเป็นมะเร็งเมื่อกี้เนี่ยเป็นหมอไออะไรนะไอ
I been a cat
cancer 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 ก็ cancer นะครับ C
พูดไปสิ สี
cancer นะครับ C A N C E R นะครับ cancer แปลว่ามะเร็ง ซึ่งนุกกี้บอกว่านุกกี้เป็นมะเร็ง ขออนุญาตใส่ซองเลยแล้วกันนะครับ
500ไม่เอานะไม่พอ
ปิดไฟได้ไหมล่ะ
เอาเหรอจริงเหรอ โอ้
ร้อน
ไม่แล้วกับนุกกี้จะไปนุกกี้บอกคุณผู้ชมว่านุกกี้ไปปราสาทมา แล้วภาษามันไม่ได้พูดอย่างนี้เหรอ
มันไม่ได้ออกเสียงอย่างนี้
บอกเสียงยังไง
แม่คุณแม่ขนุนหนัง
บอกเขาไปสิ เขารู้จะมาถามเธอไหม
ถ้าถามไหมล่ะก็ออกเสียงซะชัดเจนเลย I've been cancer
Yeah ว่าไป
ปราสาทนะครับปราสาทนะครับออกเสียงว่า castle
Castle
castle นะครับ C A S T L E นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ C A S T L E
อ้าวทำไมมีจำไม่ผิดด้วยอ่ะอ้าวเราไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา เราต้องตอบกลางๆ
เหรอ
เอาความปลอดภัยเราไว้ด้วย
อ๋อเหรอ
เราจะไม่ฟันธง
เหรอ
เพราะการทำอย่างนั้นเป็นการฆ่าตัวเอง เอาเผื่อท่านผู้ชมไปเปิดดิกชันนารีอ้าวตายหาสะกดผิด
มันไม่ใช่ ถ้ากดผิดทำยังไงล่ะ
นี่ก็พูดสมั่นเลย
ตายตายตายแน่
castle นะครับ C A S T L E นะครับออกเสียงว่า castle นะครับ castle นะครับไม่ใช่ castle นะครับเพราะว่า
ค่ะ
C A S T L E คนไทยจะคิดว่า T L E ออกเสียงว่าเติ้ลเติ้ลเติ้ล
เติ้ลใช่ใช่ฉันก็ออกบ่อยนะ
แต่
ไตเติ้ล
title
เดี๋ยวนะไอ้ไหม
เขาไม่ได้ออกเสียง title นะครับออกเสียง title
Title
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับออกเสียง castle
Castle
castle castle นะครับก็ออกเสียง castle นะครับซึ่ง Newcastle เห็นไหมครับ
อ่า
Newcastle เป็นสโมสรฟุตบอล
ค่ะ
ก็คือ Newcastle นะครับออกเสียง castle นะครับไม่ออกเสียง Newcastle นะครับ
อ่า
ก็คราวหลังคราวหน้าจะพูดจะจา
ก็พูดถูกแล้วไงก็ได้วูดดี้ไงก็ได้วูดดี้ไง
คราวหลังคราวหน้าจะพูดจะจานะครับก็ใช้คำออกเสียงให้ถูกต้องนะครับออกเสียงว่า castle นะครับ I've been to the castle I've been to
Castle ต้องเดอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ I've been to the castle
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะจะได้พูดให้ถูก
ถามสิถาม นะครับก็อย่างนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตในการที่สรุปตรงนี้นะครับออกเสียงนะครับอย่าออกเสียง cancer นะครับ cancer ก็คือมะเร็งนั่นเองนะครับซึ่งมะเร็งก็คือเป็นโรคร้ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ ไม่อยากให้ออกเสียงอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าจะออกเสียงให้ถูกก็คือออกเสียง
อือหือ
castle นะครับ castle C A S T L E นะครับ castle ออกเสียง castle แปลว่าปราสาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดปราสาทเล็กลงมาหน่อยนึงครับเรียกว่า mansion นะครับ mansion
Mansion
นะครับ
เหมือนหอพักป่ะ mansion
yeah something like that นะครับอะไรอย่างนั้นนะครับก็ออกเสียง mansion นะครับหรือว่า
อ่าฮะ
ตรงนี้นะครับส่วนปราสาทสัจธรรมนะครับเขาออกเสียงว่าจริงๆเนี่ยปราสาทสัจธรรมเนี่ยก็คือ sanctuary of truth นะครับคือออกเสียง
อ่าฮะ
คือไม่ได้แปลมาตาม ตัว
Sanctuary of Truth
ไม่ได้แปลมาตามตัวซะทีเดียวนะครับแต่แปลมาจาก
หลัก
สถานหลักการสร้างแล้วก็สิ่งที่ต้องการจะสื่อให้กับท่านนักท่องเที่ยวนะครับเป็น sanctuary of truth นะครับเป็น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่แสดงออกถึงความจริงบนโลกมนุษย์
จริง
นะครับช่วงนุกี้
ช่วยด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า ก็เป็นอีกหนึ่ง
ทุกคนเป็นใจอะนะ
ไม่คืออีกหนึ่งช่วงนะครับที่เราต้องการที่จะจัดให้ท่านผู้ชมนะครับ
คนล่าผี
เพราะไม่ใช่เพราะว่าเราสักอย่างนะครับเราไม่มีอะไรที่แบบธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
เราล่ากันเอง จะหยุดพวกเราได้อย่าหวังไม่มีนาง
ก็ ขออนุญาตในการที่จะสรุปตรงนี้เลยนะครับว่าออกเสียงให้ถูกต้องนะครับอย่าออกเสียงว่า
ว่า
cancer นะครับออกเสียงว่า castle นะครับช่วงนี้นะครับ English for Fun ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ขอฟัง มาแล้วอุ้ยกำลังได้ feel เลย
ช่วง English for Fun นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ castle นะครับไม่ใช่ cancer นะครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตตัวใครตัวมันนะครับ
ไปแล้ว
ตายแล้วนึกว่าหลักกิโล
บ้า แต่กิโลอะไรสวยขนาดนี้ฮะ
ทานโทษ ขอโทษนะครับ
จะลงจากจักรยานได้ยัง
ขอโทษนะครับจักรยานคันนี้นะครับไม่ใช่
ท่านได้แต่ใดมา
ขอเข้ามามั้งไม่ใช่ไม่มีที่มาที่ไปนะครับขโมย
ขโมย ขโมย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 ชัวร์เลย
นิสัย
ก็
จักรยานคันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเรียกว่า
ไหวไม่ใช่หรอ
Touring นะครับและมีที่มาที่ไปด้วยนะ
อุ้ยแรงไปเปล่าวะ
ไม่จะเล่าให้ฟัง
เอา
คืออุ้ยอย่าหลบสิ
ก็จะหลบอะรู้สึกว่ามูดี้จะเล่นแรงตลอดช่วงนี้โอ้โหขนตาที่ปัดไม้คาร่ามาโอ้โหแพง
จักรยานรุ่นนี้นะครับมีที่มาที่ไปสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
เกิดทันเนาะ
มี เกิดก่อนปีเดียว
จริงเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แล้วจะพูดอีกนานไหมแล้วจะหันหลังให้กล้องอีกนานไหม
หนึ่งหนึ่งเก้าสี่
เอาตูดให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มีมารยาทบ้างไหมฮะ
ต้องการ present ไงครับว่า เราไม่ได้มีจุดขายแค่ใบหน้าอย่างเดียว
โอเคตูดก็มี
จากบั้นท้ายของเราก็งอนงามเหมือนกัน
โอเคจัดไป
คือหนังเรื่องนี้นะครับมีหนังเรื่อง
หนังเรื่องนี้
หนึ่ง คือจักรยานคันนี้มีหนังเรื่องหนึ่งนะครับชื่อ Life is Beautiful นะครับเป็นภาพยนตร์อิตาลีนะครับ
ใช่เลย
พระเอกชื่อว่ากุยโด
อุ้ยข้อมูลแน่นว่ะสุดยอดอ่ะ
โอ้โห
ที่ได้
ว่าไง กุศอา
คุณ
ข้อมูลค่อนข้างแน่นนะครับหนังเรื่องนี้นะครับหนังที่ว่าใช้จักรยานคันนี้นะครับก็คือหนังเรื่อง Life is Beautiful ของอิตาลีนะครับแล้วก็พระเอกใช้จักรยานคันนี้นะครับรุ่น Touring นี่นะครับตามหานางเอกจนเจอแม่เจ้าอารมณ์เสือ
เสีย
นั่นแหละเจอ
เจอปะเจอใช่ปะ โอ้โหสุดยอดก็ปักกันเลยได้กันเลย
ไม่ใช่
featuring เลย
ปากันแหมเรียบร้อย
ไม่อยากจะคุย
ใช่ใช่ก็ค
พี่ต่อแล้วไงแล้วก็ปั่นกลับบ้านเลยหิ้วกลับบ้านเลยของใครก็ไม่รู้
ือ ปั่นมาหานุกกี้นี่แหละตามหาแล้วมาทำอะไรบนต้นไม้เนี่ย
สิงมั้ง
เป็นชะนีไง
บ้าแล้วค่ะปู ปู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 บ้ามันช่วงสุดท้ายแล้วท้ายสุดจะหมดเวลาแล้ว
กลับนะครับช่วงนี้ในช่วงวลีฮา
ซ่า
ขอมือหน่อย
ลาติ
วลีฮาซ่า
ซ่า นู่น
ราตรี
นี่ฟังหันมองกล้องนู้นกล้องนู้น
เฮ้ย กล้องไหนคะ กล้องโน้นเหรอ
กล้องนู้น
เอาใหม่นะครับช่วงนี้ในช่วงวลีฮา
ซ่า
ซ่า
ลาตี
ราตรี อ่ะนะครับขอ
กระโปรงมันสั้นรู้สึกกระโปรงสั้น อ่ะขอดึงหน่อย กันอุจจาด
การอุจจาระ การอ้วกนะครับ <laughs> นะครับแนะนำ
เต็มมาเปล่า
เตรียมมานะครับก็ในเรื่องของความรักเช่นกันนะครับ
อ่ะให้เกาะให้เกาะเกาะลาวได้อ่ะเกาะ
คือนุกกี้มันคือมันหาไม่ได้ใช่ไหมครับก็ จะปลอบใจคนเป็นโสดนิดนึง
แน่ใจว่าฉันโสดช่วงเนี้ย
นะเจอชุดไหนมาล่ะ
บ้า
นิโก
ชอบเลยดิเคยลองปะล่ะ
ของชอบของครอบครัว
9 นิ้วขึ้นอ่ะโอ้
โอ้โห
ยไม่บรรทัด
นิ้ วด้วน หายไปนิ้วนึง ตลกช่วงนี้นะครับขอเอาใจคนโสดนิดนึงครับว่าในถ้าเกิดมันหาไม่ได้แล้วนะครับก็ขออนุญาตในการที่จะปลอบใจเบาๆนะครับว่า
ว่า
หาดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมีเป็นโสดก็ดีไม่เห็นจะตันตันไหมคะ
ตัน
เอ๊ะไม่ถึงกับตัน
คุณตาโออิชิเหรอ
อีกครั้งหนึ่งนะครับหาดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมีเป็นโสดก็ดีไม่เห็นจะตัน คุณไม่มีคุณตันไหมล่ะ
ตัน
ก็ยังฉี่ได้ทุกวันใช่ไหมล่ะดังนั้นไม่ต้องไปบอรี่วอเตอร์เอ้ย แถมให้ด้วยวอเตอร์
ไม่ใช่ฉันจะบอกว่ารูนั้นน่ะมันไม่ตันแต่รูที่ตันมันอีกรู
ไว้ เนี่ยโฟกัสแล้วโฟกัสเข้าไปเรื่องรูอีกแล้ว
เข้าใจปะล่ะ ก็รูนั้นรูนี้
อย่าพูดให้มันเข้าแนวแบบชอชิงชอขอไข่ขอไข่กอไก่เฉพาะ
คอควาย
ชอกอเฉพาะเกเฉพาะอะไรเงี้ยชอชอเฉพาะชนีอะไรอย่างงี้ไม่ได้
น่าเกลียดสรุปจบแล้วใช่ป่ะวันนี้นำวลีมาแค่นี้
ก็ฝากไว้ด้วย เท่านั้นแหละ
แล้วจะเกาะอีกนานไหมจะลงไหมจากจักรยานเนี่ยฉันเหนื่อยฉันเพลียจะบอกชะนีเพลีย
อ่ะอุ้ย
ก็แค่นั้นแหละ
น่ารักน่ารัก
น่ารักเบาๆนะ ร้อน
เฮ้ยอย่าดิ
อายเหรอ
อายมาก
ใส่ต่อน่าเกลียดเลยเมื่อไหร่ผมจะยาวอ่ะ
ช่วงนี้นะครับขออนุญาตในการที่
ขอสะบัดบ๊อบ
ใช้ซันซิล long hair นะครับช่วงนี้ใช้ซันซิลเร่งอยู่นะ
เล่นอยู่สิวะ
ทั้งใช้ซันซิล long hair เร่งนะครับเราใช้กินสารเร่งทั้งใช้ปุ๋ยเร่ง แต่ไม่เกิดไม่งอก
ไม่งอกแล้วพี่ไอ้ที่งอกเป็นส่วนอื่น แย่ละ
อ่ะฝากไว้เท่านี้แหละหอมปากหอมคอนะครับ
เนาะเบาๆนะวันนี้เราก็แบบว่ากัดจิกกันเบาๆนิดนึง
อารมณ์เสือไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ก็แค่อาทิตย์เดียวเอง
คิดถึงอ่ะ
เนาะที่สุดในสามโลกอะฟินอะจุดตัว
เขาคิดถึง ตัวเองตลอดเลยนะ
ทำท่า พี่ชายอะ
ว่าไงอ่ะบ้าชะมัดเลยอ่ะ พี่มองลงพี่ลองมองในมุมกลับดูสิ
ว่าไงพี่ชาย
อ๋อพี่ชายไม่เข้าใจฉันเลยฉันหนาวอ่ะ อย่างนี้ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะช่วงนี้
เหรอ
แล้วก็แนะนำ
แนะนำว่าไง
แต่งหน้าเทปหน้านี่นะ
ยังไม่จบ
ปรึกษาคุณแม่ลีน่านิดนึง
ไม่ปรึกษาพอดีช่วงนี้เขาต้องเก็บตัวเงียบนิดนึง
จริงๆ แหมเขาเป็นเพื่อนสนิทกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เหรอก็ไปด้วยกันไง
เขา อย่าให้พูดเลยเดี๋ยวโดน
อ๋อจะบอกว่า
อ่ะฝากไว้เท่านี้
สามารถติดตามชมเราได้ทั้งสองช่องทางที่ไหนบ้างนะที่ไหนที่ไหน
ก็ช่องนี้นะครับที่เราที่ดูคุณดูอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อีก2ช่องทางนะครับก็ช่องทางเดียวนั่นแหละแต่มันเป็น2รู
ค่ะ ค่ะรูแรกก็ว่าไปค่ะ
ก็รูแรกก็เป็นที่ Facebook นะครับ facebook.com/zaratree โหห่อลิ้นเป็นอะไร ซาราตรีนะครับก็สามารถที่ไปตอบคำถามได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่า ร้านอาหาร
เรามีบัตรสมนาคุณ
เรามีบัตรสมน้ำหน้าคุณ500
500
บาท2ใบนะครับ
ใช่ค่ะรีบตอบด้วยกระทืบมานะคะ
ตอบคำถามง่ายๆถามว่าร้านอาหารครัวนาเกลือเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองพัทยาชื่อว่า
อะไร
อะไร
แค่นั้นเองเนาะ ถ้าตอบไม่ได้
ก็ตอบให้ได้
แค่นั้นเองอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
นั่นเอง ก็ไปที่ YouTube นะครับหรือว่าแปลตามตัวคือหลอดของคุณหลอดคุณ
ค่ะ ใช่ หลอดคุณ
หลอดคุณ
หลอดคุณเข้าไปดูพวกเราได้
ก็อีกนะครับ นะฮะ กับก็
เป็นไรลิ้นพันกันอะ
เขาต้อนรับดีไง
เหรอ
เริ่มมาละเริ่มละ
เริ่มเลยแล้วลิ้นพันกันน้ำโค้กเริ่มทำงานใช่ปะ
นี่เริ่มพันกันแล้ว ของรสชาติพิเศษนะครับก็เช่นกัน
อุ้ยตาหว่าง
นะครับก็ Zaratree เช่นกันนะครับ ZARATREE นะครับหรือว่าพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับพิมพ์ได้สำหรับภาษาไทยน่ะต้องให้บอก
อย่าทำคุณผู้ชมไม่เอาสวัสดีค่ะสวัสดีจะบอกว่าวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
โทษนะคะหนูนมโดนแขนค่ะ
แคร์เหรอเอาไปได้ไหม
แคร์มากแต่
ณจุดนี้
แหยง
แหยง
ถอยออกไปสิ
บ้าเหรอ น่าเกลียดคุณผู้ชมเขาอยากจะจับตลอดตากล้องอยากจะจับอยากจะสัมผัสชี้ ไม่ได้ จิตวิปริตนะเนี่ยเราอะ
อุ่นตลก
ตลกตลก
ไม่ต้องมาถูหรอกอ่ะลาท่านผู้ชมดีกว่านะครับสำหรับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็ค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะประชาสัมพันธ์ที่นี่นะครับคุณพี่ฉัตรนะครับ
ค่ะ
มุกนะ
ณจุดนี้
พี่เขาฝั่งมุกอุ้ย
กี่เม็ดไม่รู้นะนับยังอะ
ตลกเขามีมุกหมายความว่าการละเล่นการพูดเล่นกับลูกค้าการอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เหรอ โอเคค่ะถ้ายังไงก็ต้องขอบคุณมากเนาะ
นะครับแล้วก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดียวกันนี้นะครับที่ช่องทางเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ